สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็มามีชั้นเรียนชั้นสอนการทำกับข้าวอีกเช่นเดิมนะคะ ก็คือวันนี้เราเริ่มด้วยการสอนทำอาหารเกาหลีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีผู้ที่จะเข้าเรียนทั้งหมด 15 คน เพราะปกติก็คือทุกครั้งที่มีการรับสมัครนะคะ พอเปิดให้รับสมัครนี่ก็คนจะมาเต็ม วันนี้ก็คน 15 คน แต่คนที่คอยคิวทั้งหมดมี 18 คน เพราะฉะนั้นนี่คนที่ 18 ก็คือต้องคอยชั้นเรียนถัดไปนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่อย่างที่เคยเกริ่นให้ฟังเมื่อคราวก่อนหน้าโน้นว่าการเรียนการสอนทำกับข้าวนี่เป็นอะไรที่เป็นที่นิยมมากๆสำหรับคนที่จะคืออยากจะมาเรียนการเรียนเทคนิคการทำอาหารที่นอกเหนือจากอาหารพื้นเมืองของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นทั้งส่วนมากก็จะเป็นคนที่มาเรียนก็จะเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนที่ทุนที่อยู่ในวัยทำงานแล้วก็วัยที่วัยเกษียณด้วยนะคะวันนี้ก็เรามีงานคืออาหารทั้งหมดแล้วก็จะมี 3 อย่างนะคะ อันนี้คือตอนนี้จะโชว์ให้ดูนี่คืออุปกรณ์ในการเรียนการสอนวันนี้นะคะ เมนูแรกก็จะเป็นกานาโบลโกกินะคะ ก็คือเป็นไก่โบลโกกินะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นจับเช จับเชก็คือหมายถึงเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเป็นอาหารที่เป็นเส้นที่แบบทำจากเส้นพวกนี้ก็คือเส้นที่ทำจากมันหวานนะคะ มาจากเกาหลีค่ะ อันนี้วันนี้จะใส่เนื้อไปด้วยนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นใบพินาศนะคะ แล้วก็มีหอมมีอะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วก็มีไข่ด้วยเป็นส่วนผสม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงหรือว่าเครื่องอุปกรณ์เครื่องที่แบบที่มาใช้ในการทำมาครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสบ้านเราเขาเรียกอะไรอะ soya sauce นะคะ หรือว่าเป็นเต้าซีอิ๊วมีน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีที่เป็นเอตระไวน์เอติเป็นรีเซเอติกาก็คือเป็นเขาเรียกอะไรดี มีเอติกาข้าวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาล มีอะไรทำนองนี้ค่ะ ส่วนอาหารสุดท้ายนี่ก็จะเป็นทำลักษณะเป็นแพนเค้กแต่เราจะใช้ส่วนผสมของผักลงไป ที่นี่เขาเรียกว่าแพนเค้กผักนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่มีทางการสอนทำอาหาร เราจะต้องมีอาหารที่เป็นอาหารประเภทผักอยู่หนึ่งอย่าง เพราะว่าคนที่มาเรียนนะคะไม่หนึ่งในจำนวน 15 คนนี่ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เป็น vegetarian ก็คือส่วนอาหารทานอาหารผักอย่างเดียวไม่ทานเนื้อ เพราะฉะนั้นนี่อันนี้ก็คือเป็น choice ที่จะต้องมีให้เขาเลือกนะคะ ก็อย่างที่เคยเกริ่นมาคราวที่แล้วว่าชั้นเรียนชั้นสอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะคะเพื่อนี้ทางรัฐบาลก็จะแจกจ่ายโปรเจกต์นี้มาให้กับทาง เทศบาลเมืองต่างๆอันนี้ของเราขึ้นอยู่กับเทศบาลเมืองตัมปาเร่นะคะพอนี้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็ต้องใช้โรงเรียนในเขตตัมปาเร่และเราผู้ที่สอนเขาก็จะจ้างเราเพื่อที่จะมาสอนตรงนี้นะคะคือคนที่มาเรียนจ่ายค่าใช้จ่ายไม่เท่าไหร่แต่ส่วนที่เหลือนี่ก็คือหลวงเป็นผู้ที่จ่ายให้นะคะคือเป็นการสวัสดิการเป็นการสนับสนุนให้คนได้มีการทำงานอดิเรกที่เขาชอบนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยงานตรงนี้ก็คือเป็นงานที่ครูคนสอนคือพี่ Pannee นี่ก็เป็นงานที่ชอบเพราะว่า ดีไม่เบื่อค่ะทำงานหลายๆอย่างไม่ว่าจะสอนทำกับข้าวนะคะแล้วก็ ทำ catering แล้วก็ทำงานใน Immigrant Office เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวต่างชาติที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยการที่แบบไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรทำนองนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะและยังไงจะขออนุญาต คนที่มาเรียนว่าเราถ่ายวิดีโอในขณะที่เขาทำกันได้ไหมและยังไงจะ ถ่ายมาให้ดูอีกครั้งนะคะ ค่ะแล้วก็งานสอนก็สำเร็จไปคือเสร็จเรียบร้อยนะคะก็เพิ่งตอนนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมง การเรียนการสอนวันนี้ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกว่านะคะไม่ถึง4 โมง4 ชั่วโมงครึ่ง ก็ มาครบค่ะวันนี้ 15 คนก็มาครบทุกคนแล้วก็มีการถามเหมือนกันว่าคราวต่อไปนี่เธอจะจัด เป็นชั้นเรียนอะไรก็บอกว่าให้เธอเช็คอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะเพราะว่าชั้นเรียนชั้นสอนนี่มันจะอยู่ที่อินเทอร์เน็ตเพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้จัดเองเราเพียงแค่เป็นผู้เข้ามาสอนนะคะเพื่อที่จะมาให้คำแนะนำแค่นั้นเองแล้วก็ต่างก็ชอบกันนะคะแล้วก็มีคนที่มาเรียนก่อนหน้าโน้นถามเกี่ยวกับเรื่องอาหารไทยคราวก่อนหน้าโน้นแล้วก็ถามว่าคราวหน้าเธอจะมีเมนูใหม่ใหม่ไหมเพราะว่าถามเขาหาซอสไม่เจอยกตัวอย่างเช่นน้ำพริกเผาเขาบอกเขาไปหายังไงก็ไม่เจออันนี้ก็เลยบอกว่าเขาเป็นชื่อเป็นถามที่ร้านอาหารไอ้ร้านที่ขายอาหารเอเชียนะคะว่าเป็นชื่อนี้ชื่อนี้ลองดูซิว่าจะหาเจอไหมแล้วก็มีคนที่มาเรียนเก่าๆนี้ทั้งหมดวันนี้มีมา3คนนะคะที่มาเรียนเมื่อก่อนหน้าโน้นจำไม่ได้มีคนนึงมาเรียนอาหารไทยแหละอีกคนนึงอาจจะเป็นอาหาร snack หรือว่าอีกคนนึงจะเป็นอาหารกินอะไรทำนองนี้ค่ะก็คือมาคละเคล้ากันปัญหาก็คือว่าคนที่เคยมาก็จะมาซ้ำแล้วซ้ำอีกคราวนี้คนที่จะมาใหม่เนี่ยบางครั้งก็ไม่ทันเขาคือจองไม่ทันนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ก็ดีใจนะคะว่ามีคนมาชอบในชั้นเรียนของเราเพราะว่าเราก็ตอนใหม่ๆที่ทำก็ประมาทแล้วก็มีความรู้สึกว่าจะไปได้ดีไหมแต่ทีนี้พอเรามาทำมาตั้ง20 ปีแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบคุ้นชินนะคะคือ ไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายกับการทำการเรียนการสอนทำกับข้าวนี่ ที่ยุ่งยากที่สุดก็คือเราต้องเป็นคนหา raw material หรือหา สิ่งของที่จะมาใช้นะคะส่วนประกอบอาหารคือไม่ว่าจะเป็นผักเป็นอะไรทำนองนี้ให้โรงเรียนเขาจัดให้ก็ได้ค่ะแต่ไม่ได้อย่างที่ดังใจนะคะทีนี้เราอยากจะสอนเขาในเรื่องของอาหารจริงๆคืออาหารไทยจริงๆมันใช้อุปกรณ์อะไรมั่งใช้ผักอะไรมั่งใช้อะไรมั่งเนี่ยมันคือตัวเองต่างหากที่ไม่สบายใจคือเคยให้ทางโรงเรียนเขาจัดให้นะคะว่าเนื้อต้องเป็นเนื้ออย่างนั้น ผักต้องเป็นผักอย่างนี้อะไรทำนองนี้แต่ปรากฏมาแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นตัวเองก็เลยทำเรื่องยุ่งยากให้กับตัวเองคือเป็นคนเป็นผู้รับอาสาที่จะไปซื้อซื้อเสร็จแล้วก็โอเคแล้วก็ส่งบิลไปเราส่งบิลไปเท่าไหร่เขาก็จ่ายค่ะเพราะว่ามันเป็น cost ที่จะต้องใช้อยู่แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะแยกกันนะคะเป็นค่าอาหารนี่ค่าอุปกรณ์ที่มาใช้ในการเรียนการสอนนี่ต่างหากแล้วก็ค่าชั่วโมงเราก็ที่ต่างหากอันนี้ก็เป็นอะไรที่ทางหลวงเขาก็คือทางเทศบาลเขาก็แฟร์ๆนะคะคือทำมาด้วยกันมาหลายปี ช่วงหลังนี้เราก็มีการขึ้นราคาเพราะว่าไม่อุปกรณ์คือสินค้าต่างๆที่เราใช้เป็นหมูเป็นไก่เป็นอะไรทำนองนี้ราคามันขึ้นราคานะคะแล้วก็เราจะเก็บราคาเดิมก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ขึ้นตามท้องตลาดส่วนราคาค่า ทำงานให้หลวงนี่เงินเดือนขึ้นได้ไม่บ่อยนะคะจะขึ้นมันจะต้องเป็นทุกๆ 2-3 ปีแต่ละครั้งเพราะฉะนั้นนี่ก็พออยู่ได้ค่ะคือไม่ถึงกาหนักหนาคือไม่เราไม่ได้คิดแพงมากมายแล้วก็แต่ทีนี้ก็ไม่ใช่ถูกนะคะจะไปคิดเป็นชั่วโมงไปโดยการที่แบบเรานี่ก็คือส่งบิลไปที่บริษัทที่หลวงแล้วเขาก็จ่ายเงินมาให้ก็แค่นี้ค่ะก็เอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่เข้าชมและยังไงค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ